เอาละครับ กลับมาต่อกันใน อี พี ที่ หกสิบสอง กันแล้วนะครับ กับ Grand Theft Auto ไฟว์ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการเปิดหุ้นให้ดูก่อนนะครับ ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยที่ผมแนะนำไปนะครับว่าเอ่ออีกตัวหนึ่งที่ถ้าสมมติว่าใครมีเวลานะครับ ก็สามารถทำการซื้อได้นะครับ ก็ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการซื้อตัวนี้ไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ลงมาในจุดที่มันควรจะเป็นแล้วนะครับ ส่วนอีกตัวนึงครับก็ที่ผมบอกไปนะครับ ก็จะเป็น Redwood นะครับ Redwood คือตัวนี้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่านะครับ เหมือนประมาณว่าหุ้นเนี่ยต่อให้มันจะขึ้นมันจะลงอะไรก็แล้วแต่สุดท้าย มันจะกลับมาอยู่ในจุดที่มันควรจะเป็นครับ เพราะฉะนั้นนะครับย้อนกลับไปใน อี พี ที่แล้วนิดนึงสำหรับใครที่ได้ดูนะครับ ก็คือในภารกิจ อี พี นั้นน่ะเราแนะนำให้ซื้อเป็นอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือ ดี อี พี นะครับอ่า ดี อี บี นะครับขออภัยก็ตรงนี้เนี่ยทำกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับใน อี พี แล้วที่แล้ว แล้วก็ตอนท้าย อี พี เนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าใครมีเวลาเนี่ยสามารถซื้อหุ้นตัวเนี้ยทิ้งไว้เลยก็ได้เพราะว่าใน อี พี ที่แล้วเนี่ยหลังจากที่จบ อี พี นะครับหุ้นตัวเนี้ยมันจะลงครับมันคือมันจะตกแบบพวบๆเลยคิดว่าน่าจะประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเราก็พอมาถึงสักระยะหนึ่งนะครับมันก็สามารถขายได้ทำเงินได้นะครับเพราะว่ามันจะเด้งกลับมาอยู่ที่จุดเดิมครับผมไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยมันมองไม่เห็นว่ามันขึ้นมาจุดเดิมหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับเพราะว่าเอ่อตรงนี้เท่าที่ดูเนี่ยมันสูงสุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดโลเจ็ดสิบหกตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบหกเนี่ยผมก็เลยงงว่าทำไมมันถึงเขียนว่าขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่ายังไงถ้าใครซื้อไปเนี่ยกำไรแน่นอนนะครับโอเคใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นภารกิจนะครับซึ่งต้องบอกอย่างหนึ่งว่าใน อี พี นี้นะครับเหมือนเดิมเลยคือเราต้องมีการซื้อหุ้นครับเราก็หุ้นตัวที่เราจะซื้อเนี่ยมันจะอยู่ในอีกตลาดหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวเบลแซกตัวนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย หุ้นอาจจะขึ้นไม่เยอะนะครับเพราะว่าดูจาก average change ตรงนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างจะน้อยนิดนึงแต่ว่าก็ยังพอทำกำไรให้เราได้ครับวันนี้ที่เราจะทำการซื้อนะครับก็คือหุ้นตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Fruit ครับโอเคปึ๊บนะครับเราก็ตรงนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับผมทำการซื้อให้กับไมเคิลแล้วก็เทเวอร์ไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นใน อี พี นี้ก่อนเริ่ม อี พี นะครับก่อนรับภารกิจเนี่ยเราก็ซื้อให้แฟรงกินสักนิดหนึ่งนะครับเราก็สำคัญเลยนะครับใน อี พี นี้เหมือนเดิมครับเราจะใช้ snipe นะครับกระบอกเดิมเลยก็คือ snipe เก็บเสียงนะครับตรงนี้เนี่ยถามว่า snipe เก็บเสียงมาจากไหนครับ snipe มันจะมีให้เลือกในเกมนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสอง สองประเภทนะครับประเภทแรกเนี่ยมันจะสามารถทำการติดตัว scope ในการเก็บเสียงได้อีกตัวหนึ่งที่มันได้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยมันจะติด scope เก็บเสียงไม่ได้นะครับถามว่าทำไมถึงจะเป็นต้องติด scope เก็บเสียงครับเพราะว่า ภารกิจใน อี พี นี้เนี่ยเอ่อมันจะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ได้เหรียญทองเนี่ยก็คือเราจะต้องอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับปิดปิดนี้ก่อนโอเค เราจะต้องทำการจัดการหรือสังหารเป้าหมายเนี่ยโดยที่ไม่ให้มีการ alert หรือว่าตำรวจรู้นะครับหรือติดดาวตำรวจนั่นเองเพราะฉะนั้นมาเลยกลายเป็นว่าเราอาจจะจำเป็นต้องใช้เป็นสไนที่มีการเก็บเสียงนิดนึงเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นที่เดินผ่านผ่านไปผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะได้ไม่แตกตื่นนะครับโอเคตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผมเริ่มที่บ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเอ่อตรงนี้ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับในการขับไปรับภารกิจแต่ก็ไม่ไกลครับเพราะว่าตรงนี้เราก็ขับมาจนชินแล้วในเมืองนี้ครับโอเค เหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงไม่เปิดคลิปใกล้ๆกับที่รับภารกิจเลยเพราะว่าผมกลัวว่าถ้าสมมติเกิดไปเปิดคลิปตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวราคาหุ้นเราจะไม่ได้เห็นครับว่าไอ้ตัวที่บอกเนี่ยไอ้เรดวูดเนี่ยมันจะเด้งกลับขึ้นมาแล้วหรืออะไรประมาณนี้นะครับคือผมกลัวว่าเราเปิดไปตรงนั้นเนี่ยมันจะเรียกว่าขึ้นมาแบบแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับคือมันเด้งมาเรียบร้อยแล้วมันก็เลยจะทำให้ไม่เห็นว่าเอ้ยโอ้โหคันนี้ขับอย่างเร็วเลย โอเคมันก็เลยทำให้ไม่เห็นว่า ตัวหุ้นเนี่ยมันเด้งกลับมาอยู่ในจุดที่มันควรจะเป็นหรือทำกำไรได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็สำหรับตรงนี้ถามว่าแม้ว่ามันจะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามครับถือว่ามันเป็นเงินไม่เยอะใช่ครับคือเหมือนกับประมาณว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ขึ้นไม่เยอะแต่ว่าผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าณตอนนี้เนี่ยคือเนื่องจากเรารวยแล้วไงครับเรามีเงินอยู่ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านเนี่ยน่าจะประมาณ สามสิบ ล้านแหละหรือ สี่สิบ ล้านนะครับประมาณนี้ถ้า สามสิบ ล้านเนี่ยขึ้นมาเอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ได้เรียกว่า หลายล้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นจุดที่ทำเงินคือต้องมองย้อนกลับไปว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเงินหลักล้านนี่หายากมากนะครับคือต้องบอกว่าขนาดแฟรงกินไมเคิลอะไรพวกนี้ก็ยังไม่มีเงินหลักล้านเลยโอเคตอนนี้มาถึงภารกิจแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับโทรศัพท์เหมือนเดิม มาแล้วครับมาแล้วครับ
Ever heard of Jackson Skinner?
เคยได้ยิน ชื่อแจ็คสันสกินเนอร์ไหมเขาเป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ฟา
He's head of product development at Facade.
ซาด
Man, we must read different magazines.
ใครจะไปรู้จักฟะ
And the bastard made a fortune selling customer data to the highest bidder from Moscow to Tehran.
ไอ้บ้านั่นน่ะ ขายข้อมูล ลูกค้าให้กับคนที่ ให้ราคาดีที่สุดตั้งแต่มอสโกถึงเตหะรานเลย
He's handing it to the cyber terrorists on a fucking silver platter.
มันเอาข้อมูลให้ กับอาชญากรรมทางไซเบอร์ เร็วที่สุด
Okay, dog, chill. Shit, chill.
โอเคเพื่อนใจเย็น
I got you, man.
ก่อนบอกมาเลย ว่าต้องทำยังไง
What's the play? I'm reliably informed that he has a weakness for working girls.
จะได้ ข้อมูลมามาว่ามันชอบ ใช้บริการหญิงโสเภณีป
There's a regular he likes to pick up in La Puerta.
กติ มันจะไปรับผู้หญิงที่ลาพัวต้าตามจับผู้
You stake her out, and she should lead you to Skinner.
หญิงสาวให้ถึงตัวสกินเนอร์ได้
Send you the location.
ฉันจะส่งพิกัดไปให้ระหว่างนี้
Meanwhile, maybe I'll take another look at the fruit share price.
ฉันจะดูราคา หุ้นของฟุตเอาไว้ด้วย
All right, homie. I'll be in touch.
โอเค เดี๋ยวเสร็จงานแล้วจะโทรหานะครับ อ่ะโอเคได้พิกัดมาแล้วครับไปดูโสเภณีจริงๆก็คือเป้าหมายของเรานะครับเป็นผู้ชายนะครับชื่ออะไรนะสกินเนอร์นะครับเราก็เออเราไม่รู้หรอกว่าสกินเนอร์คือใครคือคือตัวแฟรงกี้เนี่ยไม่รู้หรอกว่าสกินเนอร์คือใครครับอ่าตัวเรสเตอร์ก็เลยบอกว่างานเอาวิทยการได้ข้อมูลมานะครับว่าไอคนชื่อสกินเนอร์เนี่ยมันชอบไปใช้บริการหญิง ขายบริการนะครับหรือหญิงโสเภณีนั่นเองนะครับก็ตามจากตรงนั้นก็แล้วกันนะครับพิกัดที่เราได้มานะครับจะไม่ใช่พิกัดของสกินเนอร์ครับแต่ว่าจะเป็นพิกัดของบริเวณนะครับหรือผู้หญิงนะครับที่สกินเนอร์ชอบไปใช้เป็นประจำนะครับหรือเป็นปกติเลยนะครับก็จะตามไปดูว่าเออสกินเนอร์เนี่ยคือคนไหนที่รับผู้หญิงเนี่ยคนนั้นคือสกินเนอร์นะครับเพราะว่าเราไม่รู้จักหน้าตานะครับ <laughs> โอเคจริงๆอ่ะตัวบทสนทนาทางโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีจังหวะที่บอกว่าเราคงอ่านนิตยสารกันคนละเล่มแล้วแหละอะไรประมาณนี้ครับก็คือง่ายแล้วกันว่ามันไม่รู้จักใครใครจะไม่รู้จักครับคือจะอยู่ดีมาบอกว่าเออรู้จักคนพัฒนาผลิตภัณฑ์บริษัทนี้ไหมอะไรประมาณนี้ครับใครจะไปรู้ครับโอเคใกล้จะมาถึงแล้วนะครับเราก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับคือเหตุผลนะครับที่เราจะต้องทำการใช้สไนนะครับในการติดตัวเก็บเสียงด้วย โอเคมาจอดสวยๆครับไม่ต้องเข้าไปใกล้นะครับว่าไงคนสวยไปปาร์ตี้กับพี่มิจ๊ะ เออวันนี้ไปไม่ได้พ่อหนุ่มฉันกำลังรอคนอยู่ นั่นต้องเป็นผู้หญิงที่ฉันตามหาแน่ๆอันนี้คือที่แฟรงกินพูดนะครับโอเคเป็นจุดสีฟ้าครับโสเภณีจะขึ้นรถของเป้าหมายดูพาหนะที่เข้าไปหาเธอครับแล้วก็ฆ่าคนขับคนนั้นซะนะครับก็ระหว่างที่เรารอตรงนี้นะครับผมจะรอไกลๆสักนิดนึงนะครับเราก็ซุ่มอยู่นะครับแม้ว่าจะเป็นตอนกลางวันก็ตามนะครับโอเครถเนี่ยจะเข้ามาจอดคุยกับผู้หญิงเรื่อยๆนะครับ ปีดปีดว่าไงแม่สาวน้อยอยากไปกับพี่มิจ๊ะเออวันนี้ไปไม่ได้พ่อหนุ่มฉันกำลังรอคนอยู่อ๋องั้นไม่เป็นไรงั้นฉันไปละ คันต่อไปมายังครับยังไม่มานะครับก็จริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันน่าจะ fix มาเลยนะครับคือเป้าหมายเนี่ยหรือสกินเนอร์นะครับจะขับรถเปิดประทุนนะครับผมจำสีไม่ได้นะไม่รู้ว่าแต่ละรอบสีมันเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าคันไหนเปิดประทุนคันนั้นแน่นอนนะครับมันจะได้ยิงง่ายๆด้วยนะครับโอเคคันต่อไปมาแล้วนะครับคันนี้ไม่ใช่แน่นอนเป็นคันเปิดประทุนเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นแล้วขวามาแล้วนะครับอ่ะคันนี้ครับว่าไง ยังไม่ทันพูดเลยนะครับโว้ยไม่ไปหรอกรถเก่าโอ้โหหันแบบเหยียดด้วยครับเหยียดด้วย โอเคครับเราก็รถคันต่อไปแน่นอนครับเมื่อกี้ผมเห็นละ เป็นสีทองทองหรือเปล่าวะ โอเคตอนนี้ผมจะยังไม่ยิงนะครับเดี๋ยวรอให้ผู้หญิงขึ้นรถก่อนเพื่อเป็นการยืนยันว่าใช่ไหมกำลังขึ้นรถครับแน่นอนใช่ก็ยิงเลยครับแล้วก็หลังจากนั้นออกนอกพื้นที่ครับสังเกตนะครับว่าเมื่อผมยิงปุ๊บเนี่ยจะไม่มีการ alert ไม่มีคนแถวนั้นที่แบบวิ่งหนีหรือแจ้งความแจ้งตำรวจครับก็ตรงนี้แหละเลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมถึงต้องใช้ปืนติดตัว ที่เก็บเสียงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นขับออกไปครับทางไหนก็ได้นะครับตรงนี้ ไปครับออกนอกพื้นที่ฝืบแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องโทรรายงานเรสเตอร์ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดตามอันนี้ไงมาแล้วครับ มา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 
Hey man, I wiped that software for you.
เฮ้ผมลบโปรแกรมที่คุณอ่าให้คุณเรียบร้อยแล้วนะ
Excellent news.
โอ้ถือเป็นข่าวดีไว้ค่อยคุยกันนะ โอเค เรียบร้อยครับ ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้ใช้เวลาไปสามนาทีสองวิครับ โบนัสหลบหนีได้อย่างหมดจดนะครับ แล้วก็ได้รับเงินนะครับ อ่ามาทบทวนสำหรับอ่าสำหรับคนที่อยากจะได้เหรียญทองกันแล้วกันครับหนึ่งเลยต้องใช้เวลาน้อยกว่า ห้า นาทีครับสองก็คือไม่ติดดาวตำรวจนะครับ แล้วก็สามนี่ก็คือการได้เงิน เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดไปนะครับ ก็สรุปแล้วกันว่าจำเป็นต้องใช้เวลาน้อยกว่า ห้า นาที เราก็ไม่โดน alert ตำรวจนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมขอเช็คนิดนึงว่าราคาหุ้นมันขึ้นหรือยังนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไอเนี่ยมันขึ้นมันขึ้นไม่เยอะนะครับ โอเคขึ้นมาแล้ว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคผมพอใจแค่นี้แหละก็ได้กำไรมาหน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านหกล้านแปดครับโดยประมาณนะครับ confirm เลย ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เรามีอยู่สี่สิบหกล้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเพลงนิดนึงกลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับอ่ะโอเคเราก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นการเอ่อสับไป ทำการขายหุ้นให้กับพวกเฮียเขานะครับจะได้ได้เงินกันทั่วหน้านะครับก็ทำภารกิจเดียวได้เงินกันทั้งสามคนเลยนะครับอย่าลืมก่อนรับภารกิจเนี่ยทำการซื้อหุ้นให้กับคนอื่นด้วยนะครับทั้งไมเคิลเอ้ยโอ้โหเทเวอร์มาแต่ละทีเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเทเวอร์เทเวอร์ไปเอาชุดใครมาใส่เนี่ย ชุดตุ๊กตา <laughs> โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ลงไม่ลงไม่ลงโอเคแค่ขายหุ้นพอครับแค่ขายหุ้นพอ ก็ ขายหุ้นครับปึ๊บนะครับ My Port นะครับหกสิบเจ็ดอ่าหกล้านเจ็ดนะครับ ปึ๊บ อ่าขนาดเทเวอร์เนี่ยได้มาแล้วสี่สิบห้าล้านนะครับสุดท้ายครับก็จะเป็นเฮียไมเคิลนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละคนก็มีกันสี่สิบกว่าล้านละจริงๆผมคิดว่าจำนวนเงินประมาณนี้เนี่ยน่าจะพอซื้อธุรกิจของแต่ละคนเนี่ยได้ครบหมดแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเรายังมีภารกิจที่จะ อ่านี่มาเที่ยวกับภรรยาภารกิจที่จะทำการลอบฆ่าอยู่นะครับก็น่าจะมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยทำการซื้อหุ้นอีกนะครับโอเคแล้วก็อีกอย่างนึงครับที่ผมจะขอเสริมนะครับก็คือหุ้นตัวที่เราสามารถซื้อได้หลังจากนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอขายหุ้นให้กับเฮียไมเคิลก่อนเอ้ยกดผิดกดผิดกดผิด เดี๋ยวผมขอโอเคออกก่อนครับโอเคเราก็เข้าไปขายหุ้นก่อนครับ My Port นะครับอันนี้ได้อยู่เก้าล้านนะครับปึ๊บคือไอ้หุ้นตลาดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันอาจจะขึ้นช้านิดนึงนะครับคือถ้าใครมีเวลาเนี่ยก็สามารถรอได้นะครับอ่ะหุ้นอีกตัวนึงครับก็จะเป็นหุ้นที่อยู่ในตลาดเดียวกันนะครับเป็นตลาดคู่เอ่อเป็นหุ้นคู่แข่งนะครับคือตัวนี้นะครับสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยมันลงมา ยี่สิบสามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถกว้านซื้อได้หมดเลยแต่ว่าตรงนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปใน อี พี ที่แล้วว่าผมอาจจะไม่ได้มีเวลาในการรอตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็จะขอไม่ซื้อหุ้นตัวนี้นะครับคืออย่างที่ผมบอกแหละว่าซื้อหุ้นตัวนี้ไปเนี่ยมันลง ยี่สิบสามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ก็จริงครับแต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับทุกอย่างกลับสู่สภาวะปกติเนี่ยมันก็จะกลับเข้ามาเป็นจุดที่มันควรจะเป็นครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราซื้อจุดนี้เนี่ยเราก็จะได้กำไรขึ้นมาอย่างน้อยๆสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับก็จะคล้ายๆกับหุ้นที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับโอเคก็สำหรับใน อี พี นี้ครับได้เงินกระทุนหน้าไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาต่อกันใน อี พี หน้ายังเหลือภารกิจในการลอบสังหารเนี่ยน่าจะอีกสัก สอง สองภารกิจครับโดยประมาณนะครับโอเคก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อใน อี พี ต่อๆไปก็แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ